อย่ารู้สึกเก่งเพียงเพราะสิ่งนี้ค่ะ มีใครบ้างคะในที่นี้ที่รู้สึกว่าฉันเก่งแล้ว เพราะว่าฉันเรียนมาเยอะ เรียนมาหลายโค้ชหลายครู เรียนมามีใบทรงใบเซอร์ เรียนมาเยอะมากเลย วันนี้นะคะมีสิ่งหนึ่งที่จอยอยากบอกว่า การที่คุณค่ะ จะเก่งขึ้นค่ะ มันอยู่ที่การลงมือทำ เพราะว่าแม้ว่าคุณจะเรียนมาเยอะแค่ไหน แต่คุณไม่เคยเอามันมาใช้ ไม่เคยเอามันมาตกผลึก คุณก็จะได้แต่รู้ค่ะ ซึ่งความรู้ตรงนี้ถ้าเราไม่ได้ใช้มันนานๆค่ะ มันจะค่อยๆเล็กลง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 ทีละนิด แต่ถ้าหากว่าวันนี้นะคะ คุณนำความรู้ของคุณค่ะ เอาไปใช้ เอาไปลงมือทำจริงๆ ความรู้นั้นมันจะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้น ขยายใหญ่ขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราเข้าใจจริงๆในสิ่งนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้ถ้าคุณแค่เรียนมาเยอะค่ะ อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองเก่ง จนกว่าจะได้เอาไปลงมือทำและเข้าใจมันอย่างแท้จริงค่ะ เวลาคุณลงมือทำค่ะ คุณจะได้รับประสบการณ์บางอย่าง คุณจะมีความผิดพลาด คุณจะเจอปัญหาสิ่งเหล่านี้เองค่ะ ที่มันจะทำให้คุณเก่งจริงๆ ไม่ใช่ความรู้จากการเรียนค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมพิมพ์มาบอกจอยหน่อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ